สวัสดีนะครับพี่โซ่นะครับผู้ก่อตั้งเพจทหารพาติววันนี้ก็พี่ อยากจะ มาถามความรู้สึกนะครับน้องแจ๊บกับน้องเต้ยนะครับที่แบบว่าเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนเพื่อนๆ ทั้งหมดเนี่ยนะครับความรู้สึกที่แบบได้มาเนี่ยติวเก็บตัวช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งเนี่ยเราอยู่ด้วยกันแค่อาทิตย์เดียวเองเพราะว่ามัน หลังจากนี้มันก็เป็นเพราะโควิดถูกต้องไหมเราแบบไม่ได้อยู่จน ตลอดทั้งคอร์สนะครับแต่ก็ พี่อยากถามความรู้สึกว่าเนี่ยตั้งแต่วันแรกแบบว่าเรื่องการเรียนการดูแลแล้วก็อาจารย์แต่ละคนแบบความประทับใจของน้องน้องมีความประทับใจจุดไหนบ้างนะครับกับการที่ว่ามาติวกับพี่เนี่ยเดี๋ยวน้องแจ็คก่อนแล้วค่อยน้องเต้ยนะครับ
ครับสำหรับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการได้มีเพื่อนติวครับเพราะว่าเพื่อนที่มาจากหลายๆที่เขาก็มีแบบความเก่งและแนวคิดในการเรียนที่ไม่เหมือนกันครับมันเป็นการแลกเปลี่ยนแบบนึงแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดของอาจารย์ครับอาจารย์ที่เขาค่อนข้างสอนค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมค่อนข้างชอบเลย
อืม อืม
แล้วก็มีความสุขกับการเรียนมากครับ
อืมครับ น้องเต้ยครับแบบพูดความในใจเลยแบบเรารู้สึกยังไงบ้างช่วงมาอยู่นี่
ส่วนผมก็ มันเป็นเวลาไม่ค่อยนานหรอกครับแต่ก็อบอุ่น แล้วก็เวลาได้เห็นเพื่อนๆอ่านหนังสืออะไรเราก็ยังมีไฟในการอ่านเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็คุณครูก็มีเทคนิค วิธีลัดอะไรครับเยอะแยะครับ อาหารก็อร่อยครับ แล้วก็ติวเข้มดีครับ ผมชอบครับ
อืมครับ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับที่อยู่ทางบ้านคือว่ามันมีคำพูดหนึ่งนะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยเท่ากับเราถอยหลัง นะครับเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขากำลังวิ่งอยู่ นะครับถ้าเกิดว่าเราช้าเราเฉื่อยชาเราช้าเราไม่กระตือรือร้นเนี่ยเท่ากับเราถอยหลังแล้ว นะครับแล้วก็อีกคำพูดหนึ่งพี่ชอบมากเลยนะครับเขาพูดว่าคู่ต่อสู้ไม่เคยพัก เราก็เช่นกัน นะครับคู่ต่อสู้ไม่เคยพักเราก็เช่นกันนะครับคือ ช่วงเวลาที่เราจะได้พักเนี่ยนะหลังจากสอบติดมีอีกเยอะช่วงนี้มันใกล้แล้วถึงแม้ว่า มันจะเลื่อนออกไปนะครับการสอบนักเรียนทหารปีนี้นะมันจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ ก็ถือว่าเราได้มีเวลามากขึ้นในการเตรียมตัวในการอ่านหนังสือนะครับก็พี่ก็ขออวยพร ให้น้องแจ๊บกับน้องเต้ยเนี่ยนะสอบติดปีนี้นะครับ เต็มที่นะครับอย่าเพิ่งแผ่วอย่าเพิ่งผ่อน นะแล้วก็น้องๆอยู่ทางบ้านด้วย นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า นะความขยันอดทนเป็นสิ่งที่ขมขื่นแต่ผลของมันหวานชื่นเสมอจำคำพี่ไว้นะครับสวัสดีครับ